สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวจุดกางเต็นท์เนาะ เราจะมารีวิวลานกางเต็นท์ที่ชื่อว่า ALL Camp สระบุรีนะคะ ตั้งอยู่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ ลานนี้เนี่ยอยู่ในบริเวณศูนย์ยอดฮิตของคนที่หาจุดกางเต็นท์อยู่เนาะ เพราะว่าจะมีลานดังๆอีกหลายที่เลย เช่น แก่งลานรัก ละลานตานะคะ ซึ่งเป็นโซนยอดฮิตสำหรับคนที่หาจุดกางเต็นท์ให้ปักหมุดนะคะ เลื่อนมาหาแถวๆเนี้ยจะเจอหลายโซนหลายที่มากนะคะ แต่ว่าที่ ALL Camp เนี่ยคิดว่ามีระบบจัดการที่ดี มีห้องน้ำที่สะอาด แล้วก็มีจุดล้างจานที่เยี่ยมที่สุดแล้วตั้งแต่ไปกางมาหลายๆลานนะคะ บริเวณลานเนี่ยก็จะมีรถเข็นให้ใช้ยืมใช้ให้หน้าลานเนาะ มีป้ายทางเข้าสามารถถ่ายรูปตรงมุมทางเข้านี้ได้นะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีหญ้าเนียนเรียบไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อนะคะ ดินก็คือปักสมอง่าย ไปช่วงโควิดเขาก็จะมีให้สแกนวัดอุณหภูมินะคะ อันนี้คือบรรยากาศลานข้างหน้าเนาะ กว้างร่มรื่นนะคะ ต้นไม้อาจจะยังไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่คือพอให้ร่มเงาได้ อนาคตคิดว่าผ่านไปหลายปีเนี่ย ต้นไม้ที่ทางร้านปลูกเอาไว้อะน่าจะให้ความร่มรื่นร่มเงา แล้วก็มีพื้นที่บังแดดได้มากกว่านี้เนาะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วแหละ มันมีหลายจุดที่ร่มอยู่นะคะ ตอนที่ไปก็มีบ้านที่กางไม่หลายบ้านมากนักนะคะ ไม่ได้แน่นมากนะคะ ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ว่าใบยังไม่ดก หลายต้นก็มีมดมาทำรังเวลากางก็ลองดูว่าแถวนั้นมีรังมดอยู่หรือเปล่าเนาะ ถ้ามีเนี่ยมันจะลำบากตอนที่เรากางทาร์ปหรือว่านั่งอยู่แถวนั้น มันจะเข้ามาตอมาหาเราเนาะ อันนี้ก็คือเต็นท์ของเราตอนกางเสร็จแล้ว เราเลือกจะกางที่บริเวณโซนด้านติดกับน้ำตกบริเวณด้านริมเกือบสุดขอบนะคะ ข้างล่างอาจจะเป็นโซนน้ำตก แต่ว่าโซนตรงนี้น้ำตกจะไม่ได้ไหลแรงมากนักนะคะ อันนี้ก็คือป่าตรงข้ามริมธารนะคะ พอเดินลงไปข้างล่างก็จะเป็นโซนน้ำตกแหละ ฝั่งขวามือมันจะเป็นโซนที่เขาเล่นน้ำกันเนาะ เด็กเล็กสามารถเดินลงไปเล่นน้ำได้เพราะมันไม่ได้ลึกมาก เขาทำเป็นแนวคันหินชะลอน้ำ แต่ว่าโซนตรงที่เราอยู่เมื่อกี้น้ำมันค่อนข้างจะนิ่ง แล้วก็จะขุ่นนิดนึงนะ จะไม่ได้ใสมากนะคะ แต่ว่าน้ำน่าจะเย็นนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างจะขุ่นแล้วก็ ไม่ได้ไหลเชี่ยว มันทำให้น้ำไม่ได้มีการโฟลงไป ที่น้ำตกโซนข้างล่างนะคะ เข้าใจว่าเขาน่าจะเพิ่งทำแนวกั้นหินตรงนี้ด้วย เพื่อให้มันชะลอน้ำนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ช่วงประมาณสัก บ่ายแก่ๆนะคะ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้ ก็ไม่ร้อนมากเนาะนะคะ มันก็จะมีมดมีแมลงเป็นปกติแหละนะคะ ก็ให้เลือกกลาง จุดที่มีแมลงน้อยเนาะ เราไปมาช่วงกลางปีเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาเนี่ย อากาศก็ค่อนข้างร้อนเลย ก็เตรียมพัดลมเอาไว้เนาะ ก็ พยายามจิบน้ำเยอะๆนะคะ วันนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วก็จะเอาพวก ที่นอนหมอนมุ้งพวกนี้มานอน มาเตรียมรอไว้ลงจากรถเนาะนะคะ มาถึงห้องน้ำเนาะ อย่างที่เคยบอกไปที่เนี่ย ห้องน้ำสะอาดมาก คือปูกระเบื้องสีขาวทั้งห้องเลย แล้วก็ ไม่มีกลิ่นนะคะ มีประตูล็อกชัดเจนนะคะ เป็นห้องน้ำที่ดีเกือบดีที่สุดตั้งแต่ไปกางเต็นท์มา มีที่วางของ มีจุดให้แขวนของ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ หาได้น้อยมาก ลานกางเต็นท์ที่จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีฝักบัว คือเขาใช้อุปกรณ์ค่อนข้างดีเลย ราวแขวน แล้วก็ สายฉีด ฝักบัว ก๊อกน้ำ สุขภัณฑ์พวกนี้ค่ะ เป็นของที่เกรดคุณภาพดีเลยนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องผนัง แล้วก็กระเบื้องพื้นนะคะ หน้าห้องน้ำก็เป็นแนว กั้นไม้ไผ่นะคะ เขาจะแยกห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิง ตรงนี้จะเป็นโซนที่ล้างจานนะคะ มี2อ่าง แล้วก็ตรงข้างจะเป็นอ่างล้าง หน้าเอาไว้แปรงฟัน มีกระจกด้วย น้ำก็ไหลแรง น้ำใส ไม่มีกลิ่นนะคะ คิดว่าเป็นน้ำประปาแหละนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างจะใสขาว ไม่มีกลิ่นน้ำตกอะไรเนี่ย ก็คือมั่นใจได้เพราะเขาไม่ได้สูบมา โซนล้างจานตรงเนี้ยก็คือชอบมาก เพราะว่าซิงค์มันใหญ่มาก คือปกติไปร้านอื่นๆน่ะ ซิงค์มันจะเล็ก หรือว่ามันเตี้ยไป หรือว่ามัน ไม่ลึกอะ เวลาเราล้างจานแล้วมันชอบเปียก เสื้อข้างหน้า แต่ที่เนี้ยคืออ่างใหญ่มาก เวลาขนพวกกระทะหรืออะไรพวกนี้ไปก็คือพอดีเลยนะคะ เขาก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยเป็นรองเท้าแตะก่อนขึ้นนะคะ ก็เปลี่ยนข้างหน้าแล้วก็เดินขึ้นไป อีกอย่างหนึ่งก็คือโซนทิ้งขยะเขาแยกขยะชัดเจนคือเป็นแก้วพลาสติกขยะทั่วไปตรงนี้คือดีมากชอบระบบจัดการนะคะ ถัดมาก็เป็นข้าวเย็นเนาะเราก็ทำง่ายๆเป็นไข่เจียวกับต้มซุปไหตี้เหลานะคะ ฉีกซองแล้วก็ต้มเอาแล้วก็ใส่พวกเห็ดพวกหมูไปก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็เรามีสุกี้ด้วยนะคะ สุกี้ก็ต้มน้ำลงไปแล้วหม้อแล้วก็ใส่ผักใส่หมูไป แล้วก็ซื้อน้ำจิ้มมาแค่นี้ก็คือกินได้แหละ ไม่ต้องทำอะไรให้มากมาย เพราะว่าขี้เกียจนะคะ ห้องน้ำหญิงเนี่ย จริงๆห้องน้ำมันจะมีรู้สึกว่ามีแค่2ห้อง แต่ว่าเขาจะมีเป็นห้องน้ำ outdoor เป็นห้องน้ำชั่วคราวที่แบบเอาเต็นท์ห้องน้ำมาครอบไว้แล้วก็เป็นชักโครกอยู่ข้างนอกอีก2จุดนะคะ เป็นห้องน้ำชั่วคราว อนาคตเราก็จะทำเพิ่ม ตรงนี้ก็ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ ผู้หญิงสามารถจะเข้าห้องน้ำเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดล้างจานแล้วก็มาล้างตอนกลางคืน ก็ไฟสว่างสดใสดีนะคะ อันนี้ก็คือเช้าอีกวันหนึ่งตรงที่เรากางแหละมันถ้ามีฝนตกมันก็จะแฉะๆนิดนึงนะคะ ก็ให้เลือกกางจุดที่มันไม่น้ำไม่ขังเนาะ มันจะได้ไม่ลำบากตอนเราเก็บข้าวของหรือว่าตอนเรากางอยู่นะคะ มีสายพ่วงปลั๊กไฟมาให้นะคะ มีจุดต่อไฟ แล้วก็สายนี้จะเป็นสายของร้านเองนะคะ ข้อดีของร้านเนี้ยคือเจ้าของร้านเป็นคนกางเต็นท์เองทำให้เขาเข้าใจว่าควรจะปรับปรุงตรงไหนเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามด้วยนะคะ